ด้วยนะคะอันนี้ด้วยค่ะ
นะครับไปแล้วครับ
เฮ้ย มาไม่ทันอีกแล้วเหรอเนี่ย อ้าวไปแล้วเหรอคะ พี่เขาไปแล้ว
ทำไมหนังสือพระสิทธิ์เล่มสองของคุณ ห่วยอย่างนี้อะ เล่มแรกคุณยังเขียนดีอยู่นี่น็อต คุณรู้ไหมว่ายอดขายตอนนี้ของสำนักพิมพ์เรามันลดลงแค่ไหนอะ คุณเอางานขยะของคุณแบบเนี้ยกลับไปซะ
ผมขอโอกาสอีกสักครั้งนะครับบก ผมสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดครับ
เอาล่ะ คุณมั่นใจแล้วใช่ไหมครับ งั้นผมจะให้โอกาสคุณอีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ
ขอบคุณมากครับบก ว่าแต่จะให้ผมเขียนเรื่องอะไรครับ
คุณเป็นคนโคราชสินะครับ งั้นคุณไปเขียนหนังสือเกี่ยวกับเมืองโคราชมา ผมให้เวลาคุณแค่สามวัน นำเสนอในแบบที่คุณเป็น ทำให้เปล่งประกายมากที่สุด เท่าที่คุณจะทำได้นะครับ ขอไม่ซ้ำใคร อ๋อ แล้วก็อย่าทำมันพังอีกนะครับ ไม่งั้นคุณเตรียมหางานใหม่ได้เลยครับน็อต
ขอบคุณมากครับบก เฮ้ย รถหายไปไหนวะ โทษนะครับ พอดีรถผมหายครับ คือรถผมจอดอยู่ทางนู้นนะฮะ คุณพอจะ
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
คือพอดีรถผมหายนะครับ ผมไม่รู้จะตามหายังไงดี คุณพอจะช่วยผมได้ไหม
ค่ะค่ะงั้นเดี๋ยวฉันโทรแจ้งตำรวจให้นะคะ แล้วก็เราไปนั่งพักกันก่อนดีไหมคะ
คุณจะช่วยผมจริงๆใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะอีกไม่นานก็หาเจอค่ะ เออว่าแต่ว่าคุณมาทำอะไรที่โคราชเหรอคะ คุณมาหาแรงบันดาลใจเขียนงานใหม่หรือเปล่า
ก็ประมาณนั้นแหละครับ พอดีผมได้รับโจทย์ให้มาเขียนหนังสือเกี่ยวกับนครราชสีมานะครับ ภายในสามวัน ถ้าผมเขียนไม่ดีพอ ผมอาจจะตกงานก็ได้
อ๋อ ค่ะเอ่อ งั้นระหว่างที่เรารอเจ้าหน้าที่ตามหารถให้คุณเราก็ออกเดินทางเก็บข้อมูลไปพลางๆไหมคะ
เอ๊ะ คุณใช่ว่าเราเหรอ
อ๋อค่ะพอดีฉันชื่อมัดหมี่แล้วก็ฉันเป็นแฟนคลับของคุณค่ะติดตามผลงานคุณมานานแล้วอ่าจะดีไม่น้อยเลยถ้าฉันได้ไปช่วยคุณเก็บข้อมูลค่ะ
แต่ว่ามันจะดีเหรอครับ ลำบากคุณเปล่า
โอ้ยไม่ลำบากเลยค่ะช่วงนี้ฉันว่างฉันมีแผนว่าจะไปเที่ยวอยู่แล้ว
ๆงั้นดีเลยครับ งั้นเราไปกันเลยดีกว่า
ค่ะ
แต่เอ๊ะ ผมไม่มีรถแล้ว แล้วเราจะไปกันยังไงครับ
อืมงั้นฉันคิดว่าเราลองขอติดรถเขาไปดีไหมคะเผื่อคุณจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆเขียนในผลงานของคุณด้วย
อืม น่าสนใจดีครับ งั้นตกลงตามนั้น
โอเคค่ะ
งั้นไปกันเลย
เอ้าคุณรอด้วยดิ
สายลมที่ผ่านพัด
งั้นเอาแกงเขียวหวานค่ะแล้วก็น้ำยำค่ะ
คลื่นที่ยังคงสัดสาย
เดี๋ยวผมไปนั่งรอนะ
พัดเราเข้ามาพาเราออกไป
มาคนเดียวก็กินหลายแท้ หิวค่ะ
เลี้ยวไปมองอีกครั้ง หนทางข้างหลังก็เลยมาไกล กี่คืนวันที่ฝันและตื่น แม้ยังเจ็บเมื่อมองไปวันนั้น และยังหวั่นอะไรรอฉันข้างหน้า เมื่อวันวานเป็นเพียงบทเรียน เขียนถูกถูกผิดผิดพรุ่งนี้ก็ยังเป็นปริศนา ทุกทุกอย่างที่ผ่านไป จะเลวร้ายดีงามยังไง ในไม่ช้าต้องพ้นเลยไปไม่มีอะไร ไม่ผันแปร ฉันยืนอยู่ และยังหายใจ โลกยังหมุนไปไม่เที่ยงแท้ เมื่อใดใจยังคงแน่วแน่ไม่นานคงเจอ จุดหมายที่ใจต้องการ
ทำอะไรอ่ะ
มันไม่มีสัญญาณเลยอะ
เรื่องที่ทำให้ยิ้ม คำพูดที่ทิ่มแทงใจ เนิ่นนานไปก็คงเลือนลาง ค่ำลงในวันนี้ หวังว่าจะยังมีแสงสว่าง อีกหนึ่งวันให้ฉันก้าวต่อ ถึงวันหนึ่งคงต้องไปตามจุดหมายขอให้ใจเราไม่หลงลืมกันครั้งหนึ่งยังเคยได้มีเธอที่แสนดีข้างกายได้แบ่งกันฝันทุกทุกอย่างที่ผ่านไป จะเลวร้ายดีงามยังไงในไม่ช้าต้องพ้นเลยไปไม่มีอะไร ไม่ผันแปรฉันยืนอยู่และยังหายใจโลกยังหมุนไปไม่เที่ยงแท้ เมื่อใดใจยังคงแน่วแน่ไม่นานคงเจอ จุดหมายที่ใจต้องการ โอ้ จุดหมายที่ใจต้องการ จุดหมายที่ใจต้องการ สายลมยังผ่านพัด ถึงวันต้องลา ในไม่ช้าต้องพบกันใหม่
ขอบคุณนะที่ร่วมเดินทางกับผมมาตลอด ทั้งๆที่รู้ว่าผมตายแล้ว
คุณรู้แล้วเหรอคะ
ใช่
เธอน่ะได้ตายไปแล้วนะพ่อหนุ่ม เพียงแค่วิญญาณของเธอก็ยังมีห่วงยังผูกพันอยู่ มีภพก็ต้องมีภาคด้วยกันทั้งนั้น ตัดห่วงตัดกังวลซะเถอะ
แล้วที่ผ่านมาทำไมคุณไม่บอกฉันก่อนว่าคุณรู้ตัวแล้ว
คือผมตั้งใจทำงานของผมให้สำเร็จ ขอบคุณนะ ที่คอยดูแลผมมาโดยตลอด ตั้งแต่แรกเลย ขอบคุณมากจริงๆ ผมมีเรื่องอยากจะฝากคุณหน่อย
อะไรเหรอคะ
ผมอยากจะฝากคุณสานต่องานของเราน่ะ จะได้ไหม
ได้สิ
ขอบคุณมากนะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน ขอบคุณจริงๆ